เลือดล้างหน้าเด็กคืออะไรครับ
ปกติเวลาเราจะมีน้องเนี่ยก็จะต้องมีการตกไข่ก่อน ทีนี้ถ้ามันมีไข่ตกมาแล้วมันไม่ได้รับการผสมตัวผนังมดลูกของเราอ่ะมันก็จะหลุดลอกออกมาเป็นประจำเดือน ถ้าสมมติว่าไข่ตกออกมาแล้วมีกิจกรรมกันตอนนั้นพอดี แล้วมีการผสมกันของไข่กับสเปิร์มนะคะ พอมีการผสมกันแล้วไปเกาะตัวที่ผนังมดลูก บางครั้งมันก็จะทำให้มันมีเลือดออกมา เนื่องจากว่ามีการเกาะตัวของไข่กับสเปิร์มเนี่ยไอ้เลือดที่ออกมาตอนนั้นนะคะเราก็จะเรียกว่าเลือดล้างหน้าเด็กอ่าที่เขาชอบพูดกัน ซึ่งมันก็หมายถึงเลือดที่เกิดจากการเกาะตัวของสเปิร์มกับไข่ที่ถูกผสมแล้ว ช่วงเวลาที่เราเห็นไอ้เลือดล้างหน้าเด็กกับช่วงที่เป็นประจำเดือนอ่ะบางทีมันอาจจะใกล้เคียงกัน แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าจะสังเกตดูก็คือไอ้เลือดที่เกิดจากการเกาะตัวของไข่กับสเปิร์มเนี่ยถ้ามันมีก็คือมันจะมีแป๊บเดียว หนึ่งถึงสอง วันแล้วสีมันก็จะจางๆไม่เหมือนเลือดประจำเดือน
คือถ้ามีอันนี้คือท้องปะล้างหน้าเด็ก
ถ้ามีอันนี้ก็คือท้องไง
ก็คือถ้ามีก็คือเตรียมตัวซื้อแพมเพิร์สรอได้เลย
ก็อาจจะประมาณนั้น เพียงแต่ว่าจะแยกออกหรือเปล่า